ไรเดอร์หัวร้อนครับจู่ๆแล้วไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่เดือดร้อนแทนเพื่อน
อืม
เพื่อนไปทะเลาะกับรถเก๋งเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ปรากฏไปร่วมทะเลาะกับเขาด้วยนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยไปตบเข้าที่กระจกมองข้างจนกระทั่งได้รับความเสียหายสุดท้ายครับตำรวจเรียกตัวมาแล้วก็ให้กล่าวขอโทษขอโพยกันนะครับยกมือไหว้กันแล้วกล่าวคำขอโทษกันแล้วแต่คนขับรถเก๋งบอกว่าอย่างนี้ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
น้าเคยไปปาดหน้าใครป่ะครับตอนคืน
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ผมจำรถได้อ่ะเนี่ย
ไม่เคยผมมีกล้องอ้าว
ทำไมอ่ะพี่ทำไมอะคะทำไมพี่ทำอย่างนี้พี่หนุ่ม
อ้าว อ้าวนี่คันหนึ่ง ทะเบียน เฮ้ย นี่พวกไรเดอร์มารุม
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อ่าเอาเอาครับไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหนุ่มไรเดอร์ที่ไปตบกระจกมองข้างนี้นะครับจู่ๆเข้ามาเนี่ยเข้ามา เห็นเพื่อนมีปัญหาก็เลยเข้ามาร่วมพูดคุยด้วย
อืม
แล้วก็เหมือนกับมีอารมณ์เกิดขึ้นมานะครับเลยไปทำลายที่กระจกมองข้างแล้วจากนั้นก็เดินข้ามฟากไปพอเขาตามไปถ่ายเพื่อจะดูว่าคนขี่รายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ทะเบียนอะไร
อืม
ก็จู่ปรีเข้ามาเลยนะครับปรีเข้ามาหวังจะหวังจะทำให้เกิดเรื่องอีกแหละ
ครับ
แต่โชคดีที่ยังคงระงับยับยั้งเอาไว้ได้นะครับ ทั้งทั้งที่คำถามคือเขาคือคู่กรณีกับรถคันนี้หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อา
เป็นเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับที่สวมเสื้อสีส้มนี่แหละเป็นคู่กรณี นะครับ ดังนั้นปัญหาก็เลยตกไปอยู่ทั้งคนที่เป็นคู่กรณีด้วยและคนที่มาทำลายข้าวของของเขาด้วยเนี่ยแหละครับ พอไปสอบถามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนนครอินทร์พระรามห้าจังหวัดนนทบุรีครับเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดสรุปและตำรวจเรียกตัวครับตำรวจสภ.บางศรีเมืองก็ไปคุมตัวหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เป็นไรเดอร์ส่งอาหารผู้ที่ก่อเหตุไปทำลายกระจกมองข้างของเขา จนกระทั่งได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับก็มาถึงปุ๊บไม่มีอาการใดๆแล้วครับรู้สึกผิด สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงตามคลิปเนี่ยแหละครับเพราะว่าไม่พอใจที่ผู้เสียหายนำเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ และเป็นคลิปที่รุ่นพี่ไรเดอร์ของเขากำลังเคลียร์ปัญหาอยู่ เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับ และเพิ่งมาทราบว่าตกเป็นข่าวครับจากคลิปที่ถูกถ่ายเนี่ยแหละครับต่อมาตำรวจก็เชิญตัวมาสอบปากคำ ตอนที่เชิญตัวมาสอบปากคำก็ไหว้ขอโทษนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าการรับไหว้สารภาพว่าก่อเหตุไปเนี่ยเพราะความโมโหใจร้อนจริงๆรู้สึกสำนึกผิดแล้วอยากจะขอโทษผู้เสียหายด้วยว่าจากนี้ไปจะไม่เดือดร้อนจะไม่ใจร้อนแบบนี้อีกแล้วและไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อยากจะขอโทษเพื่อแก้ตัวกันสักครั้งหนึ่ง ผู้เสียหายก็เดินทางเข้ามาที่โรงพักที่สวมหมวกเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่แว่นดำเนี่ย ทันทีที่ไรเดอร์หนุ่มเจอหน้าคู่กรณีเขาก็ยกมือไหว้ทันทีนะครับแต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ยกโทษให้ครับ เพราะทำลายทรัพย์สินแล้วยังจะปรีเข้ามาทำร้ายเขาอีกที่เขาถือกล้องถ่ายไว้เนี่ยนะครับทั้งทั้งที่ตอนแรกก็บอกเลยว่าไม่ใช่คู่กรณีกันไปดูช่วงจังหวะนั้นอีกครั้งครับ จะบอกอะไรกับพี่เขายังไง
ไม่คุณรู้จักผมไหมผมถามก่อน ไม่รู้จัก คุณรู้จักไรเดอร์ไรเดอร์คนนั้น แล้วคุณไม่ถามต้นสายปลายเหตุว่ามีปัญหาอะไรกัน คุณรู้ไหมว่ามีต้นสายปลายเหตุอะไรกัน คุณเห็นคลิปไหม
เนี่ยครับยกมือไหว้แล้วก็เลยสวนหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ยอมความไม่ได้ครับต้องการให้ทางตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้เป็นตัวอย่างของสังคม
อืม
แม้ว่าคู่กรณีจะเข้ามาแล้วกราบขอโทษแล้วก็ตามนะครับเบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาไรเดอร์หัวร้อนคนนี้ฐานทำให้เสียทรัพย์ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างเลยนะครับสำหรับคนที่หัวร้อนนะครับใจเย็นๆนิดเดียวเท่านั้นเอง
อืม
และไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยเข้าไปทำให้เกิดเรื่องของเราอีก
ค่ะ
อืม
นะฮะเดือดร้อนไปตามๆกันครับ